สวัสดีค่ะ Learn German by Laky ค่ะ วันนี้แดดออกนะ แต่ว่าอากาศหนึ่งองศาอ่ะฮะก็เลยต้องใส่เสื้อผ้าอุ่นๆนิดนึง แต่ก็อยากจะได้คลิปที่สวยๆนะคะ ในการ เรียนภาษาเยอรมันกับเพื่อนๆ ก็เลยเออวันนี้เราก็จะมาเรียนคำกริยา ซึ่งเราจะใช้วันนี้เราจะเรียนแค่คำกริยาตัวเดียว หรือ Verb ตัวเดียวนะคะ ก็คือคำกริยาคำว่า sein sein นี่ก็คือเป็นอยู่คือนะคะ เช่น ich bin, du bist, er, sie, es ist, ihr seid, wir sind. Sie sie ที่เป็นตัวผู้รายที่มากกว่าหนึ่งคน หรือว่า sie คำที่เราใช้กับคนที่เรานับถือหรือที่ให้ความเคารพเขาเราก็ใช้ sie ตัวใหญ่ได้นะคะ ก็คือ sie ก็คือเป็นได้ทั้งคำสุภาพใช้เรียกแทนคำสุภาพ หรือว่าใช้เรียกพวกหล่อนที่เป็นผู้รายก็คือเป็นพหูพจน์นะคะ ก็คือเป็น sie ตัวนี้ก็ได้ ก็คือวันนี้เราจะมาเรียนคำกริยาคำว่า Verb sein ซึ่งคำกริยาตัวหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะแต่งเป็นประโยคเนี่ยได้ตั้งได้ตั้งหลายสิบประโยคเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะเอาตัวอย่างสักสิบประโยคหรือสิบห้าประโยคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีประโยคอะไรบ้างที่เราสามารถใช้กับคำกริยา Verb sein ได้นะคะประโยคแรกก็คือ ich bin die Lek ich bin die Lek ก็คือฉันชื่อเล็กก็คือเป็นตัวฉัน ฉันคือเล็ก เล็กก็คือชื่อของฉัน die ก็คือฉันเป็นเพศหญิงใช่ไหมเขาใช้เป็น die หรือว่าบางคนก็ใช้เรียกตัวเองว่า ich bin เล็กก็ได้ หรือว่า er ist Thomas ก็ได้ใช่ไหมคะ หรือว่า ich bin die Lek ใช้เป็นแทนเพศหญิงหรือ er ist der Thomas ก็คือเขาก็เป็นโทมัสแต่ว่าให้เน้นว่าเขาเป็นผู้ชายใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ ich bin อ่า dreiundvierzig Jahre alt. Ich bin dreiundvierzig Jahre alt ก็คือฉันมีอายุ ตอนนี้ก็อายุ สี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเรามีอายุแค่ สิบห้า แล้วก็บอกว่า ich bin fünfzehn Jahre alt. Alt ก็แปลว่าอายุนะคะ เรามีความสุขใช่ไหม ก็บอกว่า wir คือพวกเรา wir sind glücklich wir sind glücklich ใช่ไหมคะ ก็คืออมีความสุข แต่ว่าถ้าเขาหรือหล่อนเขา เศร้าล่ะ เราจะบอกเขาว่ายังไงก็คือ er sie oder es นะคะ er ist traurig er ist traurig ก็คือเขาเศร้าใช่ไหมคะ ich bin klein ich bin klein ก็คือฉันตัวเล็ก Mein Mann Mein Mann ก็คือสามีของฉัน Er ist groß Er ist groß Er ก็คือใช้แทนคำนามของคำว่าสามีของฉันก็คือ er ist groß ก็คือ groß ก็คือตัวใหญ่ตัวสูงตรงกันข้ามกับ klein นะคะ เป็นคำ adjective ก็คือคำคุณศัพท์ที่ใช้บ่งบอกลักษณะนะคะ หรือ meine meine Jacke meine Jacke ก็คือ sie ใช่ไหมคะ sie แทนเพศดีก็คือ meine Jacke ist alt meine Jacke ist alt alt ก็คือเก่าใช่ไหมคะ meine Jacke ก็คือเสื้อกันหนาวของฉันเนี่ยเสื้อ Jacke ของฉันเนี่ยมันเก่า แต่ถ้ามันใหม่ล่ะ เราก็อาจจะบอกว่า seine Jacke ก็คือ เสื้อของเขาผู้ชายคนนั้นน่ะ seine Jacke ist neu ist neu ก็คือใหม่ใช่ไหมคะ meine Jacke ist alt seine Jacke ist neu แล้วก็ ich bin Hausfrau ich bin Hausfrau ก็คือฉันก็คือแม่บ้าน Meine Freundin เพื่อนของฉัน เพื่อนหญิงของฉัน Meine Freundin sie ist Studentin sie ist Studentin ก็คือเขาก็เป็นนักศึกษาผู้หญิงที่ Studentin ก็คือนักเรียนที่อยู่เรียนอยู่ในระดับมหาลัยเราก็จะเรียกว่า Studentin นะคะ หรือถ้าเป็นผู้ชายก็บอกว่า er ist Student Er ist Student นะคะ เป็นนักเรียนผู้ชาย ซึ่งคำกริยาที่ใช้กับ Verb sein เนี่ย เราก็มีใช้ได้หลากหลายนะคะ ซึ่งเป็นคำง่ายๆ เป็นประโยคง่ายๆ ที่ใช้กับคำประธานบวกกริยา แล้วก็กรรมตรงหรือว่ากรรมรองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาเรียนกันง่ายๆ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าการใช้ Verb sein เนี่ยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือมันก็จะเป็นคำง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลองนำไปใช้ดูนะคะ รับรองว่า ถ้าเราฝึกบ่อยๆ เรา wiederholen คือคือฝึกซ้ำ มันก็ไม่ยากนะคะ ก็ลองไปฝึกดู Verb sein สำหรับ Anfänger Anfänger ก็คือ beginner ก็คือกำลังเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ Verb sein ก็คือคำกริยาสองคำนี้จะเป็น ไฮไลท์เลยในการใช้บ่อยใช้เกือบทุกๆวันใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่ง ถ้าเราผันผันตาม สรรพนามคำสรรพนามนะคะ ich bin du bist ก็ผันไปเรื่อยแล้วก็ เป็นอะไรที่ ไม่ยากจน เกินไปนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆลองไปฝึกดูนะคะ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน รับรองว่าภาษาเยอรมันไม่ง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ยาก ถ้าเราขยันฝึกขยันอ่านเขียน แล้วเราก็จะเก่งค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า Tschüss Schönen Tag noch.